แม่เขมรอยู่ดีๆก็ออกมาตัดพ้อกันใหญ่เลยนะครับว่าพวกเราคนเขมรสามารถที่จะช่วยประเทศไทยนั้น ซื้อเครื่องบินรบ F-16 กับกิฟเฟนได้ง่ายๆ โดยการอุดหนุนสินค้าของพวกเขาทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอเมซอนปูน SCG พัดลม 5 ตาลิ ยาซาร่า แอนตาซิน มาม่า ฮานามิ ปลากระป๋องตัวเมีย 3 ตัว เดี๋ยวนะ ปลากระป๋องตัวเมีย 3 ตัวนี่ใช่สามแม่โคหรือเปล่า รวมถึงสินค้าอื่นๆต่างๆ นานานะครับ เพราะเวลาที่เขาได้เงินจากการขายของสินค้าเหล่านั้น พวกเขาก็จะนำเงินเหล่านั้น ไปซื้อเครื่องบินรบแล้วก็นำมาขับไล่เล่าชาวกัมพูเชีย ให้ออกไปจากพื้นที่ ถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนประเทศไทยก็เชิญตามสบาย เอ้ย นี่ยังคิดว่าคนไทยใช้เงินของพวกมะลึงไปซื้อ F-16 กันอยู่หรอครับเนี่ย โอ้ แสดงว่าไม่เข้าใจคำว่าภาษีกันเลยนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเขาเอาเงินภาษีไปซื้อโว้ย ไม่ใช่เอาเงินของคนเขมรที่ซื้อสินค้าไทยไปซื้อ หัวกูจะปวด ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนอกสนใจกันเป็นอย่างมาก ซึ่งนาก็ไม่แน่ใจว่าแคมเปญนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากตรงไหนนะ เพราะอยู่ดีๆ ก็มีพวกคนใหญ่คนโตของเขมรเขาออกมาโพสต์เรื่องนี้ลงในโลกโซเชียลมีเดียพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยไทยเราก็เริ่มมีการสั่งซื้อเครื่องบินรบชนิดใหม่มาประจำการเป็นที่เรียบร้อยเฟสแรก ก็คือเดี๋ยวจะเพิ่มเครื่องบินกิฟเฟนเข้ามาใหม่อีก 12 เครื่อง เพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยจะนำเข้ามาก่อนประมาณสัก 4 เครื่อง เงินที่จะจ่ายล็อตแรกก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 ล้านเหรียญนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 19,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว เครื่องบินชนิดนี้นะครับก็จะเอามาประจำการแทนเครื่องบิน F-16 เพราะเครื่องบิน F-16 เนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมัน ถ้าน่าจำไม่ผิดประมาณสัก 30-40 ปีนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับนะก็ถึงกับตกอกตกใจเลยนะ เมื่อวานเนี่ยนะไปดูรายละเอียดของเครื่องบิน F-16 ที่กำลังจะปลดประจำการนะครับ ไปเจอความเร็วสูงสุดของเครื่องบิน F-16 ถึงกับตาโต เขาบอกว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว นะก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าทำไมทหารเขมรช่วงแรกๆที่พยายามจะยิงเครื่องบิน F-16 เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันได้ยินแต่เสียงนะครับ แต่ตัวเครื่องบิน F-16 เนี่ยหากันไม่เจอ ซึ่งถ้าหากจะเร็วขนาด 2,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือมันความเร็วเหนือเสียงเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอเมริกามันจะมีเทคโนโลยีทำเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ได้ตั้งแต่ 40-50 ปีนู่น ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีของอเมริกาเนี่ยมันไปไกลจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ประดับเซลล์สมองหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเครื่องบินกิฟเฟนเนี่ยก็น่าจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่งั้นประเทศไทยก็คงที่จะไม่ซื้อเอามาทดแทน แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าอ้าวไม่มีเครื่องบินของอเมริกาอีกต่อไปแล้วหรอ คือไม่ใช่นะครับ เพราะไทยก็กำลังจะรับมอบเครื่องบินชนิดใหม่จากอเมริกาที่ชื่อว่าวูฟเวอรีนอะไรนั่นแหละ ที่ตอนนี้เนี่ยจ่ายเงินแล้วก็เซ็นสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อย เหลือแต่แค่ส่งมอบเท่านั้น ซึ่งแน่นอนล็อตแรกก็จะได้มา4ลำเหมือนกัน แต่ว่าสั่งไปทั้งหมดประมาณ 12 ลำ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่คนเขมรเขาได้ทราบว่าไทยแล้วเนี่ย โอ้โหกำลังจะมีเครื่องบินรบชนิดใหม่เยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นกิฟเฟนจากสวีเดน รวมถึงวูฟเวอรีนจากอเมริกา พวกเขาก็เริ่มทำแคมเปญว่าจะต้องแบนสินค้าไทยอะไรนู่นนี่นั่น เพราะเดี๋ยวคนไทยก็จะนำเงินของเราเนี่ยไปซื้อเครื่องบินรบเอามาขับไล่เรา แต่รู้สึกว่าจะพยายามแบนเท่าไหร่สินค้าไทยก็ยังคงเป็นที่ต้องการอยู่เหมือนเดิม ทำให้ล่าสุดมันมีคนใหญ่คนโตของเขมรได้มีการร่วมมือกันแล้วก็โพสต์เรื่องราวเรื่องหนึ่งลงในโลกโซเชียลนะครับ ก็คือพวกเขาเขียนแคมเปญประมาณว่า พวกเราคนเขมรทุกคนสามารถร่วมกันบริจาคเงินให้กับประเทศไทยได้ ให้พวกเขานำเงินเหล่านั้นไปซื้อเครื่องบินรบ โดยการอุดหนุนสินค้าของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นปั๊มปตท กาแฟอเมซอน ปูน SCG พัดลมฮาตาลิ ยาซาร่า ยาแอนตาซิน มาม่า ฮานามิ ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว ไอติมสเวนเซ่น พิซซ่าคอมพานี เดลี่ควีน นมดัตมิล นมเมจิ เบียร์ช้าง เบียร์คาราบาว เครื่องดื่มชูกำลัง M150 Head and Shoulder ซันซิล มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า พืชผักผลไม้และอื่นๆอีกมากมาย เอ๊ะ นี่พวกมึงลืมเกลือไปหรือเปล่าครับ อันนี้ของสำคัญเลยนะ แล้วก็ผงชูรสด้วย รวมไปถึงสนับสนุนการเที่ยวประเทศไทย การดูดาราไทย การฟังเพลงไทย การเข้าไปรักษาตัวที่ประเทศไทย เงินทุกบาททุกสตางค์เหล่านั้นที่เราอุดหนุน พวกเขาก็จะนำไปสมทบทุนในการซื้อเครื่องบินรบ ไม่ว่าจะเป็นกิฟเฟน จะเป็น F-16 หรือเครื่องบินรบอะไรก็ตามแต่ พวกเขาก็จะนำมาขับไล่เราชาวกัมพูชา จำไว้ ถ้าพวกคุณยังคงสนับสนุนประเทศไทยอยู่ ก็เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนเงินทุนให้พวกเขามีเครื่องบินรบชนิดใหม่ใช้กัน อินฟูเขมรรวมถึงพวกคนใหญ่คนโตของเขมรเขาก็มีการโพสต์ตัดพ้อเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนหลังจากที่มีการโพสต์ตัดพ้อเอาไว้ประมาณนี้ แป๊บเดียวคนเขมรก็เข้ามาแห่คอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด และมันก็กลายเป็น Talk of the Town ในทันที เพราะปกติแล้วคนเขมรเขาจะเป็นคนที่มองอะไรมุมเดียวเสมอนะครับ คือประมาณว่าอยากจะแบนสินค้าไทยก็บอกกันให้แบน แต่ไอ้คำเปรียบเปยที่พูดประชดประชันแบบนี้เนี่ย พวกเขาไม่เคยเจอนะครับ ก็เลยออกมาถกเถียงกันว่าสรุปแล้วเราจะนำเงินของเราเนี่ยไปสนับสนุนสินค้าไทยทำไมอะไรโน่นนี่นั่น ก็คือบางคนคิดได้บ้าง บางคนก็คิดไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบแคมเปญนี้เนี่ย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสินค้าไทยที่เราเคยสั่งกันไปก่อนหน้านี้ก็ใช้กันให้หมดนั่นแหละเพราะเราเสียเงินสั่งกันมาแล้วแต่เราต้องหยุดสั่งเพิ่มเติมตราบใดที่ไม่มีการสั่งสินค้าไทยเข้ามาสินค้าไทยมันก็จะหายไปจากตลาดเองและด่านทุกด่านก็ต้องปิดห้ามเปิดเมื่อก่อนอย่าลืมนะตอนที่เรายังไม่ใช้สินค้าไทยพวกเราก็ยังอยู่กันได้ตอนนี้เราก็พัฒนาขึ้นจากสมัยก่อนมามากแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องอุดหนุนสินค้าภายในประเทศให้ประเทศเราแข็งแรงและทำให้ประเทศไทยนั้นไม่มีเม็ดเงินในการซื้ออาวุธล้ำสมัย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรส่งเสริมให้เจ้าของธุรกิจและเจ้าของสินค้าในกัมพูชาปรับปรุงคุณภาพสินค้าเพราะสินค้าของเขมรบางทีคุณภาพก็สู้สินค้าของพวกเขาไม่ได้อันนี้ทุกคนต้องยอมรับแรกๆเราอาจจะทำกันได้ยากในการเลิกใช้สินค้าไทยแต่ถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงเราก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคุณลืมบริษัท CP ไปแล้วเหรอทำไมถึงไม่เขียนเอาไว้ในข้อมูลอย่าลืมนะว่าช่วงที่เราปะทะกับประเทศไทยเขาบริจาคเงินให้กับประเทศไทย50ล้านบาทแต่กลับไม่มีการบริจาคช่วยเหลือกัมพูชาเลยทั้งๆที่เราอุดหนุนสินค้าของพวกเขามาโดยตลอด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆเราไม่ต้องทำแคมเปญอะไรแบบนั้นก็ได้ผู้นำของไทยแม่ทัพภาค2อะไรนั่นเขาใกล้จะเกษียณอายุแล้วนี่เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวพอเขาออกไปทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นปกติ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอเมริกาทำไมเขาถึงยังขายเครื่องบินรบให้กับประเทศไทยอยู่อีกทั้งๆที่เขาก็ลงมาช่วยเหลือเราชาวกัมพูชาไม่เข้าใจทำไมเขาถึงทำอะไรสวนทางแบบนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาวางแผนยึดที่ดินของเรามาเป็นเวลานานแล้ว 10-20 ปีพวกเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าพวกเขานำสินค้ามาขายให้กับเรานั่นเท่ากับว่าเราจะอยู่ได้โดยการพึ่งพาเขานี่มันคือการโจมตีทางเศรษฐกิจการโจมตีทางธุรกิจเหมือนกับเป็นสงครามเย็นชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลืมเมเจอร์ซีนีเพล็กไปหรือเปล่าตอนนี้เห็นว่ายังคงมีเขมรเข้าไปอุดหนุนดูหนังกันเต็มโรงอยู่เหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามาลองดูกันสิว่าถ้าเราไม่ใช้สินค้าไทยกันทั้งประเทศพวกเขาจะทำอย่างไรกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเครื่องบินกิฟเฟนเป็นของสวีเดนไม่แปลกที่เขาจะสนับสนุนประเทศไทยเพราะวันที่30กันยายน2024สถานทูตสวีเดนปิดสถานทูตในกัมพูชาพร้อมกล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเรายังใช้ของเสียมกันอยู่ก็เท่ากับว่าเราทำลายประชาชนของเราด้วยกันเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรพยายามแบนสินค้าไทยกันอย่างเต็มที่แต่เชื่อเถอะว่ามันจะมีพวกข้าราชการตามด่านยังคงรับเงินใต้โต๊ะในการเอาสินค้าไทยเข้ามาขายในกัมพูชารวมถึงพวกพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ที่เห็นแก่ตัวไม่รักชาติยังคงนำสินค้าของไทยเข้ามาขายเพราะรู้ว่าเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูง ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนะสำหรับแคมเปญที่จะแบนสินค้าไทยกันให้ได้ ก็เอาที่สบายใจพวกมะลึงก็แล้วกัน เอาตรงๆคนไทยทั้งชาติเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ายังไงยังไงคนเขมรก็ต้องใช้สินค้าไทยไปตลอดชีวิต คงไม่มีทางที่จะหลีกหนีมันพ้น เพราะขนาดเราคนไทยเองเนี่ยยังหลีกหนีจากเจ้าสัวกันไม่ได้เลยนะครับ แล้วพวกมึงเป็นใครจะมาหนีจากเจ้าสัวของประเทศไทย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ